อัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink กันสักหน่อยนะคะ มีรูปใหม่ๆ และก็ความน่ารักของเต้าลิศกับกลุ่มเพื่อนสมาชิกเพนตากอน ก็เป็นพี่ชายนะคะของคุณฮงซอกนะคะ ตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย น้องลิซ่าเนี่ยคือเวลาที่สนิทกับใครก็ดูเหมือนว่าจะสนิทกับครอบครัวของพวกเขาไปด้วยนะคะ ความดุกดิกของเธอค่ะน่ารักมากๆ ขนาดถ่ายรูปนะคะ ก็ยังมีมีมดุกดิกแบบนี้นะ เอามาให้เราได้ดูอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนข่าวดีข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีทั้งข่าวดีค่ะเกี่ยวกับการต่อสัญญา เห็นว่าวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ สื่ออย่าง Star News ค่ะ ก็บอกว่าด้วยบทสรุปของการเจรจาต่อสัญญาระหว่าง blackpink และ YG ซึ่งสัญญาพิเศษนะคะจะหมดลงในวันที่ 8 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ก็ครบรอบ 7 ปีของการเดบิวต์นะคะ เป็นการยืนยันค่ะว่าการเจรจาการต่อสัญญานั้นตอนนี้เป็นไปด้วยดีนะคะ พวกเธอค่ะก็น่าจะต่อสัญญากันแล้วนะคะ และก็อีกไม่นานค่ะ ไม่ถึง 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ที่สาวๆ blackpink กำลังจะไปขึ้นเล่นคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ในอังกฤษ ก็เป็นคอนเสิร์ตนะคะ British Summer Time Hyde Park นะคะ ถ้ายังไม่ต่อสัญญาเนี่ยก็นึกภาพไม่ออกจริงๆนะคะ เหมือนกันค่ะว่าจะไปเล่นคอนเสิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ โอ้มันไม่น่าจะใช่อะนะ แต่ก็เอาเป็นว่าค่ะตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าการต่อสัญญานั้นเป็นไปด้วยดีนะคะ แอดก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ส่วนทีมงานนะคะ ตอนนี้พร้อมมากๆ เห็นคุณเคียวทุทินค่ะ มีการมาอัปเดตรูปภาพด้วยเหมือนกันว่าทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานเนี่ยตอนนี้อยู่ที่นั่น standby กันแล้ว ก็เอาบรรยากาศนะคะที่นั่นมาฝากด้วยเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งตารางของ blackpink ที่จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตนะคะที่ bst Hyde Park เนี่ยก็คือวันที่ 2 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง ก็เหลืออีกไม่ถึง 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะ เป็นงานใหญ่มากๆ เห็นว่าจุผู้คนได้ถึง 65,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะติดตามดูกันไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาข่าวอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า